กลายเป็นเรื่องที่ทำเอาให้บอยพีซเมกเกอร์นะครับถึงต้องออกมาโพสต์ด้วยตัวเองเลยนะครับเมื่อพบว่าทำนองเพลงของนักร้องกัมพูชารายหนึ่งนะครับนั้นมีความคล้ายคลึงกับผลงานของตัวเองแบบไม่น่าเชื่อโดยบอยเนี่ยได้โพสต์เพลงดังกล่าวนะครับลงบนอินสตาแกรมเนี่ยพร้อมตั้งคำถามว่าเพลงคุ้นหูมากๆคุ้นๆว่าผมเนี่ยเป็นคนแต่งทั้งเนื้อร้องและทำนองเขาจะเคลมว่าเป็นเพลงของเขาไหมเนี่ยซึ่งทำนองเพลงที่เป็นประเด็นอยู่นั้นนะครับชวนทำให้คิดถึงเพลงส่วนเกินนะครับซิงเกิลฮิตของ บอยพีชเมกเกอร์ นะครับที่เขาเนี่ยเป็นผู้แต่งทั้งเนื้อร้องและทำนองนะครับที่เป็นเพลงของเขาซึ่งโพสต์นี้นะครับได้รับความสนใจจากแฟนคลับเนี่ยอย่างมากนะครับรวมถึงเจี๊ยบพิจิตตรานะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเรื่องน่าจะเป็นแนวเรื่องราว3คนเถียงกันว่าใครเป็นคนวางทุ่นระเบิดเธอวางหรือฉันวางอะไรประมาณนี้แหมพี่เจี๊ยบนี่ก็เข้ามาแซวแบบขำๆได้ตลอดเลยนะจ๊ะและเมื่อข้อความของพี่บอยได้เผยแพร่ออกไปนะครับชาวเน็ตและแฟนคลับเนี่ยก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าชนชาตินี้เนี่ยไม่มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็หน้าด้านมากๆปากบอกไม่ชอบเสียมแต่เลียนแบบเสียมทุกอย่างโอ้โหซึ่งงานนี้นะครับแอดก็บอกเลยว่าพี่บอยเนี่ยต้องทำใจนะครับเพราะมีเพื่อนศิลปินหลายคนในวงการเนี่ยก็โดนแล้วเหมือนกันและเรื่องพวกนี้นะครับมันไม่มีทางแก้ไขแน่นอนนะครับเอาจริงๆนะนักร้องในเมืองไทยหลายคนเนี่ยโดนรวบโดนเคลมไปเป็นเพลงของมันหมดแล้วนะครับทั้ง MV โอ้โหก๊อปกันสนั่นพี่บอยไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับในโลกนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่บอยนะครับแต่ถ้าพี่บอยมองในมุมที่โลกสวยนะครับพี่บอยก็อาจจะมองว่าเอ๊ะวันนี้ฉันได้ฟังเพลงของฉันในเวอร์ชั่นอีกภาษาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็มองเป็นเรื่องบันเทิงก็ให้เป็นเรื่องบันเทิงนะครับแต่พี่บอยจะทำใจได้ไหมล่ะครับมาต่อกันที่1ข่าวนะครับดราม่ากลางดึกนะครับวงการเพลงต้องสะเทือนนะครับเมื่อ lilnasx เนี่ยแรปเปอร์ชื่อดังนะครับเจ้าของเพลงฮิต Old Town Road นะครับทำเรื่องช็อกวงการอีกครั้งนะครับหลังจากถูกพบเนี่ยว่าเดินเปลือยกายในย่านลอสแอนเจลิสเหตุการณ์นั้นนะครับเริ่มต้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจลอสแอนเจลิสนะครับได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีชายคนนึงเนี่ยเดินเปลือยกายอยู่กลางถนนนะครับในชุดกางเกงในสีขาวกับรองเท้าบูทคาวบอยนะครับพร้อมชวนคนแปลกหน้าเนี่ยไปปาร์ตี้กันเดินสับขานะครับเหมือนเดินอยู่บนแคทวอล์กเมื่อตำรวจเนี่ยได้มาถึงที่เกิดเหตุนะครับกลับต้องตะลึงเลยพบว่าชายคนนั้นก็คือ lilnasx และสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับมีการรายงานว่าเขาเนี่ยพุ่งเข้าหาเจ้าหน้าที่นะครับและต่อยหน้าเจ้าหน้าที่เนี่ยไป2หมัดด้านเจ้าหน้าที่นะครับจึงตัดสินใจควบคุมตัวนะครับไปที่โรงพยาบาลทันทีเนื่องจากไม่สามารถยืนยันได้ว่าเขาอยู่ในสภาวะสติหลุดหรือความเครียดหรือมีอาการเสพยาเกินขนาดซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับสร้างความตกใจให้กับแฟนคลับนะครับและชาวเน็ตทั่วโลกหลายคนก็เป็นห่วงด้านสุขภาพจิตของศิลปินหนุ่มคนนี้นะครับเรียกร้องให้มีการดูแลและตรวจสอบภาวะทางจิตอย่างเร่งด่วนนะครับแหมงานนี้กูว่าหลุดแน่นอนเกินขนาดแน่นอนถึงขนาดใส่กกน.สีขาวเดินสับขาบนแคทวอล์กแล้วต่อยเจ้าหน้าที่ กูว่าไม่ธรรมดานะเดี๋ยวต่อไปนี้ก็ออกมาขอโทษขอโพย